ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
จัดส่ง
ส่ง
ก็เพิ่งเสร็จเคส
อืม
ครับเพิ่งเสร็จเคส
อืม
ก็วันนี้มีคำถามอะไรครับผม
หนูว่าอยากเสริมหน้าอกคุณหมอไปดูศึกษามาแล้วมันมีเสริมซิลิโคนเสริมแบบฉีดไขมันตัวเองแล้วก็ Hybrid แบบซิลิโคนแล้วไขมันตัวเอง
เดี๋ยวหมออธิบายให้
ได้ค่ะ
คือคือแต่ละข้อมันก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันเนาะ ครับ อย่างตัวซิลิโคนเนี่ยก็แน่นอนครับ มันก็อยู่ได้นานนิดนึงครับ แล้วก็ปกติเสริมหน้าอกสองกล้องไม่มีสาย
อืม
drain เนี่ยแผลก็เล็กอยู่ละอยากได้เล็กกว่าก็ใช้กรวย แต่อีกแบบหนึ่งคือไขมัน ไขมันเนี่ยมันก็เต็มที่ก็ได้แค่ครับเดียว เขาก็บอกว่ามันนิ่มเป็นธรรมชาติแต่ส่วนตัวผมนะผมไม่เชียร์ถ้าจะไขมันเนี่ยผมจะทำเป็นเทคนิคที่เรียกว่า Hybrid ก็คือใช้ตัวซิลิโคนด้วยแล้วก็ฉีดไขมันรอบๆมันเหมาะกับคนที่ผอมมากๆแต่
อืม
จะเอาเทคนิคไหนเนี่ยสำคัญที่สุดครับผม ต้องมาปรึกษา ครับผมในมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ทางการแพทย์เนาะสำคัญที่สุดคือต้องมาปรึกษามาจับมาคุยกันก่อนนะครับแต่บางคนที่เขาดูคลิปผมแล้วเขามั่นใจอะแล้วก็เลือกมาแล้วก็ได้ ก็ผมก็จะดูทางช่องทางออนไลน์ให้อยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับผม